เขามั่นใจว่าผมในตรงนี้แล้วถูกป่ะเขามั่นใจว่าผมในตรงนี้แล้วผมจะไปฆ่าครับทั้งนั้นอะไรผมจะทำการกวนตีนโดยการยกลูกหลอกนะครับผมเขาเรียกว่าสเต็ปการยกหลอกนะครับทุกคนครับ ถ้าเหมือนไปทางซ้ายแล้วส่คปความจริงไปทางขวาครับนี่ผมเป็นคนคิดค้นคนแรกนะครับสูตรสเต็ปการโยกหลอกนะครับทําเหมือนเดินลงมานะครับคอมจริงขึ้นแต่ด้านบนทําเหมือนวิ่งไปทางขวาแ่ความจริงลงมา้างล่างครับทําเหมือนดูที่ประจานครับแต่ความจริงคือมุดท่อครับกูไปแล้วเฮ้ยพี่จูเลียเขาไปทำไมอย่างนั้นอ่ะ เขเหมือนวิ่งตามสีแดงนะครับแต่ความจริงคือฆ่านะครับสีแดงผมท้าเหมือนวิ่งตามคนหิวนะแต่ความจริงคือไม่ได้วิ่งครับโอเคพี่อเล็กมีอะไรจะพูดไหมฮะคืออะไรครับพี่ออกมาจากจุดเกิดใช่ไหมพี่ไม่ได้ออกมาจากจุดเกิดครับพี่ออกมาจากห้องไฟครับเรอยู่จุดเกิดครับ<ช>ทำไมถึงต้องเป็นพี่ด้วยวะงงมากก็พี่เดินมาทัง พี่เดินไปทางนั้นแล้วคนอื่นเขาก็เดินกันไปได้พี่มาจากห้องไฟคือตอนแรกปิดไฟใช่ไหมแล้วพี่ก็เข้าไปห้องไฟทีหลังพี่ก็เลยออกมาทีหลังแล้วพี่ก็เดินมาทางขลางมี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 ใครอยู่ทางเปิดไฟมั้งก็มันบอกว่าเข้า้างเปิดไฟก็ต้องเห็นดิงั้นพี่จูนก็ต้องเห็นผมเดินลงมาดิเดินลงมาจากเดินลงมาเดินลงมาจากข้างบนห้องไฟเดินลงมาห้องแอดมินแล้วผมก็ส่วนน้องน้องน้องนนซึ่งมีคนเห็นผมเดินลงไปคือพี่จูน ผมไม่มีหลักฐานนะน้องวนกำลังบวยผมหนักมากนะตอนนี้ถูกไหมผมว่าพี่อเล็กแบบชัวร์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรวะเนี่ยคิว่าสสามวิสามารถเดินลงมาได้แบบเป๊ะแบบพี่จูนก็เห็นพี่เดินลงไปไอเด็กหลอดแก้วมึงจะเขิมเกิบแล้วนะสูตรนี้มันไม่ได้ผลได้ไงวะสูตรทำเหมือนจะเดินทางซ้ายแล้วก็กลับมาทางขวาทำเหมือนเดินตามแล้วก็กลับทำเหมือนลงล่างแล้วก็ขึ้นไป ตูดในตำนานผมขอกดก่อนผมขอกดเลยอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่ใช่นะโหวตผมออกก็ได้ครับผมขอพูดนิดนึงครับนอนตายเชี่ยผมกำลังจะบอกว่าแล้วนอนรู้ได้ไงว่า13วิมีใครพูบนนบ้างว่านอนอยู่ตรงนั้นจริงๆฟองพูบนนว่าดูชีพจรด้วยกันเฮ้ยคือโยงเข้าหาผมมากเลยที่ผายมีใครเห็นอเล็กล่าสุดบ้างพี่อเล็กอยู่ซ้ายค่ะใช่ผมเดินซ้ายแล้วผมก็ แล้วผมก็กเดินเข้ามา,มากดเ,เลยเอ,อเล็กไม่น่าใช่เพราะว่า e m เมอร์เจนซีกับดิวอะพอดีกันเลยอเล็กไม่มีทางที่จะฆ่าเดินมาโบดได้เร็วขนาดนั้นอย่าให้ผมตายฟรีเอ้ยเอาว่าพัตกร800ร0อ IQ อ่ะคนละ400นะครับผมไม่ใช่นะครับผมคนเดียวนะครับ890ครับแต่ผมแบ่งให้พบ้างแล,แล้วก็ลดให้อีกนิดนึง เขาบอกเลยว่าโยกหลอกโยกหลอกคือเดินทางซ้ายล้วความจริงไปขวาเดินไปขวาล้วความจริงไปซ้ายเข้าใจไหมเราต้องเล่นแบบนี้นะทุกคนฮะเราเล่นเหมือนการโยกหลอกครับผมเขาเขามั่นใจว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วถูกไหเขามั่นใจว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมจะไปฆ่าเขาสนาน หหหล่ดงงใใ้้้ปูเอเออมือนพับกบกตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับแล้วเจอกัน